ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BPN เล่าขานผี สถานที่ที่เรื่องราวจากเงามืดจะถูกถ่ายทอด ถ้าคุณพร้อมแล้ว จงปิดไฟและจงตั้งใจฟัง เพราะบางเรื่องอาจไม่ได้เป็นแค่ เรื่องเล่าเท่านั้น
เรื่องรถบรรทุกเที่ยวดึก เสียงเครื่องยนต์คำรามแผ่วๆ ท่ามกลางความมืดของถนนหลวงสาย 24 ช่วงดึกสงัด พี่สาคนขับรถบรรทุกวัยกลางคนกำลังเร่งเครื่องมุ่งหน้ากลับอีสานหลังจากส่งของเสร็จจากทางใต้เขาเคยชินกับการขับรถตอนกลางคืนเพราะรถโล่ง วิ่งสบายและไม่มีตำรวจด่าน แต่คืนนั้น บางอย่างมันไม่เหมือนเดิม เวลาเกือบตี 2พี่สาแล่นผ่านทางเบี่ยงเขากระโจม ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทางโค้งอันตราย และเคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อย ครั้งเขาจำได้ว่ามีข่าวรถบัสตกเว มีคนตายยกคันเมื่อปีก่อน
ทันใดนั้น กลางทางโค้งพี่สาเห็นเงาสีขาวคล้าย ผู้หญิงโบกรถอยู่ริมถนน ในใจลังเล แต่ด้วยความที่มีจิตเมตตาและคิดว่าอาจเป็นคนหลงทางเขา จึงชะลอรถแล้วหยุดถาม ไปไสละน้องมื้อนี่ดึกแล้วเด้อ
หญิงสาวไม่พูดอะไร เพียงแต่เปิดประตูรถขึ้นมานั่งเงียบๆ ข้างหลังคนขับ พี่สาเหลียบมองผ่านกระจกหลัง เห็นหน้าเธอซีดเซียว ผมยาวปิดใบหน้าเหมือนคนไม่ได้สระผมมาหลายวัน ชื่ออย่างน้องบอกพี่แหน่สิพาไปส่ง เขาพยายามชวนคุยแต่ไม่มีเสียงตอบรับ แต่พอขับไปได้ราว 5 กิโลเมตรเสียงแปลกๆก็เริ่มดังจากท้ายรถกอกกอกกอกเหมือนมีใครเอามือเคาะเหล็กข้างตู้บรรทุก ตอนแรกพี่สาคิดว่าเป็นเสียงจากของกลิ้งด้านหลัง แต่เมื่อเคาะเป็นจังหวะสม่ำเสมอขึ้นเรื่อยๆ และเสียงก็เหมือนขยับใกล้เข้ามา พี่สาเริ่มเหงื่อตก เขาหันกลับไปดูอีกครั้ง แต่เบาะข้างหลังกลับว่างเปล่า
หญิงสาวที่ขึ้นมานั่งเมื่อกี้หายไป ตู้ข้างหลังเริ่มมีเสียงเคาะแรงขึ้น ปัง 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 เหมือนมีคนพยายามจะทุบทะลุเหล็กเข้ามา
พี่สายเหยียบคันเร่งเต็มที่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นมาจากที่นั่งข้างคนขับทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เอกลับบ้านไม่ถูกแล้วล่ะ เสียงนั้นเย็นยะเยือกกระซิบข้างหู รถทั้งคันส่ายไปมาเหมือนถูกบางอย่างจับพวงมาลัยไว้พี่สาต้องใช้แรงทั้งหมดประคองรถ จนในที่สุดเขาหักพวงมาลัยเข้าข้างทางแล้วรถก็จอดสนิท เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านมาเจอรถบรรทุกจอดอยู่ริมทาง คนขับนั่งตาเหลือกออยู่หน้ารถ ในมือกำซองขาว เล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้ว่าได้มายังไง ข้างในมีเพียงกระดาษเขียนว่า ขอบคุณที่พาหนูกลับมา
และเลขทะเบียนรถที่เป็นทะเบียนเดียวกับรถบัสที่เคยตกเหวเมื่อนานมาแล้ว คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป